สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Mina Goodlife นะคะ วันนี้มาเจอกับน้ำนะคะ น้ำจะมาพูดวิธี หลอกลวงของสแกมนะคะ เผยวิธีการของสแกม ในโลกยุคใหม่นะคะ การหลอกลวงของสแกมเนี่ยมันก็เป็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ มันก็มีพัฒนาการเรื่อยๆนะคะ สแกมเนี่ย นอกจากเช็ค ปกแล้วก็ตัวจริงมันต้องเหมือนกันแล้วนะคะ บางทีความเหมือนกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ เพราะสแกมเมอร์มีทั้งหล่อ มีทั้งรวย <laughs> มีทั้งหล่อดูดีอะไรเงี้ยมีนะคะ คือแบบ คือสามารถ มันมีเว็บไซต์ที่เช็คอ่ะ มันมี Facebook ที่เขาเช็คได้นะคะ ว่าคนนี้เคยหลอกลวงอะไรเงี้ย หน้าตาดีแต่หลอกลวง อยากให้ sex phone อะไรประมาณเนี้ย อยากแค่นั้นแหละ แล้วก็แบบ เราก็มีเยอะแยะที่แบบว่า โบราณโบราณก็คือ แต่บางคนก็ยังไม่รู้นะว่าคำว่าโบราณเนี่ย คือที่ส่งของมาให้ แล้วแบบ แล้วก็มาเก็บภาษี คือมาเจอคลิปน้ำช้าไปแล้วไง <laughs> คือน้ำทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องสแกมเนี่ย มาแบบ มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มาแบบ คือสลับกันกับเรื่องของสมุนไพร ตัวน้ำเองอะสนใจเรื่องสมุนไพร น้ำก็เลยทำเรื่องสมุนไพร นะคะ เสร็จแล้วอะ คือแบบ เรื่องของการส่งเงินส่งทองอะไรมาให้ ถ้าเกิดว่าเขาส่งมาจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่มีต้องให้เราไปเสียภาษีเสียอะไรเนี่ย ก็คือดีใจกับคนนั้นด้วยนะ เขาก็แบบ เขาจะเจอคนจริง เขาจะเจอคนที่แบบพร้อมที่จะเปย์ให้เขา แต่มันก็ต้องมาดูอีกนั่นแหละว่าคนคนนั้นน่ะ เขาจะใช่ เขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่า พอบางทีเขาซื้อใจเราด้วยสิ่งของเงินทอง แต่พอมาอยู่จริงๆเราอาจจะ อยู่ด้วยกันไม่ได้ และด้วยปัญหาหลายอย่าง ด้วยปัญหาแบบครอบครัวเขา ด้วยปัญหา นิสัยของเขา คนเยอรมันเป็นคนที่ คนเยอรมัน น้ำจะพูดถึงคนเยอรมันนะคะ คนเยอรมันน่ะจะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะทำงานเต็มที่จริงจัง จริงใจ รักใครรักจริง แต่ก็มีน้อยนะที่แบบ ที่จะแบบทิ้งลูกทิ้งเมียอะไรเงี้ย คือแบบ คือมันฝังอยู่ในวัฒนธรรมเขาอะ คนที่เขามีศาสนานะคะ ศาสนาก็คือคริสต์นะคะ น้ำจะบอกว่า เยอรมันน่ะ มันมีหลายรัฐที่อยู่รวมกัน ที่มาอยู่รวมกันเป็นประเทศเยอรมันเนี่ยนะ มันมีหลายประเทศ แล้วก็มา รวมกันเป็นประเทศเดียวนะคะ เขตที่ไม่นับถือ ไม่มีศาสนานะคะ จะอยู่เขตฝั่ง เบอร์ลินฝั่งนู้นนะคะ เขาจะ ไม่รู้ว่าเขาจะนับถือศาสนาอะไร ก็คือเป็นคนที่ไม่มีศาสนา แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งนึง ฝั่งตะวัน ตกอ่ะ เขาฝั่งมิวนิกฝั่ง ฝั่งมิวนิกฝั่งดุสเซลดอร์ฟสตูตการ์ดพวกนี้นะคะก็คือเขาจะมีศาสนาของเขานะการที่มีศาสนามันมีข้อดียังไงมันมีข้อดีตรงที่ว่า เขาจะมีหลักยึดของเขาแล้วทำให้เขารักลูกรักเมีย รักครอบครัว นะแต่ถ้าเกิดไม่มีศาสนาก็ต้องดูกันอีกนี้ว่าคนที่เราคบอะมันเป็นยังไงนะคะอันนี้มาถึงเรื่องตรงนี้แล้วแล้วทีเนี้ยสแกมเนี่ยนะคะในปัจจุบันน่ะมันมีทั้งที่แบบ ตัวจริงตรงกับหน้าปก แต่ว่าต้องดูด้วยนะคะว่าตัวจริงที่เราเห็นน่ะมันใช่ตัวจริงที่เราแบบสนทนาด้วยจริงๆเขาพูดตรงกันกับที่เราถามเราตอบไหมพยายามคุยเยอะๆใครที่แบบอ่อนภาษาอังกฤษเนี่ย แล้วเขาเขียนมา แปลเป็นภาษาไทยให้เนี้ยรู้เลยว่าแบบมาจาก Google Translate ก็พยายามระวังบ้าง พยายามระวังให้มากนะคะเพราะว่าพวกหลอกลวงเนี่ย ส่วนมากจะพยายามพูดอะไรที่แบบ หวานแหววแต๋วจ๋า <laughs> หวานแหววให้เราแบบเคลิบเคลิ้มนะคะใครที่จะยังไม่คุยได้ไม่นานอะไรนะแต่เขาบอกรักอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเขาจะส่งของมาให้อ่ะอย่าเพิ่งเคลิ้มไปตามเขา แล้วก็ ในกรณีที่เขาส่งของมาให้หรือว่าไม่ส่งของชวนเราไปลงทุนอะไรเงี้ย แล้วมาเป็นภาษาอังกฤษเลยส่งข้อความมาให้เราเป็นภาษาอังกฤษ น้ำเคยเจอบางเคสที่แบบว่า มีผู้หญิงไทยนะคะ โอนเงินไปให้ ผู้ชายนะคะ เรื่องเกี่ยวกับส่งของนี่แหละ แล้วทีเนี้ยเขาก็แบบ คือมีความ ยังไงเขาส่งข้อความมาเป็นภาษาอังกฤษซึ่งน้ำอ่านภาษาอังกฤษแล้วแบบโอ้โห กูนี่งูงูปลาปลานี่ไอ้นี่แบบงูงูปลาปลาส่งมามากเลยแล้วแบบว่าภาษาอังกฤษ ที่ส่งมา มันอ่านดูแล้วมันรู้เลยอะว่ามันเป็นสแกมนะคะ ข้อความที่สำนักงาน นะที่เขาจะส่งมามันควรจะเป็นมาตรฐานเป็นหลักการเป็นอะไรที่แบบ ไม่วุ้งวิ้งมุ้งมิ้งมากจนเกินไปแล้วเป็นคำศัพท์ที่เป็นทางการนะ เราต้องดูดีๆนะคะ แล้วสแกมเนี่ย มันมักจะเป็นคนเดียวแต่ว่ามีหลายโปรไฟล์ อย่าไปเพิ่งไปเชื่อใจว่า คนที่เราคุยอยู่เนี่ย เฮ้ย คิดว่าเขาไม่น่าจะใช่สแกมหรอก เพราะว่าเขาเนี่ย พอเขาคุยกับเราเนี่ยนะ เขาลบโปรไฟล์ของเราเลย ของเขาเลยอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งไปไว้ใจเขานะคะ ตรงนั้นน่ะ เขาอาจจะมีหลายโปรไฟล์อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิด น้ำแนะนำนะ ถ้าเกิดเราคุย นะคะ ถ้าเกิดมันมีหลายคนนะที่เราคุยในเว็บเดทอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูว่า คนนั้นน่ะ หลายคนที่เราคุยอ่ะ คนนั้นน่ะ มันจริงมันปลอมยังไงนะคะ มันส่งเอกสารให้ ถ้าปกติแล้วน้ำอ่ะจะเลือกคนที่ธรรมดา นะคะ มีหลายคนนะ ที่แบบ เขียนมาใน YouTube น้ำอ่ะ บอกให้หาคนเยอรมันให้หน่อย โอ้ย ผู้ชายในหมู่บ้านน้ำนี้ก็มีนะ <laughs> จริงๆมีแล้วแบบโสด แล้วแบบ แต่ว่าเป็นชาวบ้านธรรมดานะ เขาไม่ได้รวย ไม่ได้ร่ำรวย ยังอยู่กับพ่อแม่อยู่เลยนะคะ เป็นลูกมีแค่2คน พ่อแม่ที่ดินเขารวยมากนะ น้ำถีบจักรยานขึ้นไป ในป่านี่ โอ้ ที่เยอะมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเข้าถึงเขายังไง <laughs> ไม่ได้แบบคุยกันง่ายๆนะ คนที่เนี่ย เขาก็ทักทายเซฮายกันอยู่ แต่ว่า เขาก็จะมีชีวิตส่วนตัวของเขานะ พอเราคุยกันหลายๆคนเนี่ย พยายามให้เราเลือกว่าคนไหนที่แบบ คุยกับเราธรรมดาที่สุด คุยกับเราคิดว่าจริงใจกับเราที่สุด อย่าไปอยากได้ของเขาความโลภนะคะ มันทำให้เราผิดพลาดนะคะ เราอาจจะเสียแค่เงินหมื่น แต่บางคนเสียเป็นเงินแสน ซึ่งมันเยอะมากมาย สำหรับ คนไทยบางคนเนาะ นะ แล้วก็ พยายาม คุยกันหลายๆคน อย่าพยายามเชื่อใจใคร แล้วก็พยายาม search ในอินเทอร์เน็ตดู อ้อ มีอีกเรื่องนึงที่น้ำอยากจะ เตือนเพื่อนๆนะคะ ก็คือ เวลาที่เราเอารูปสแกมเมอร์เนี่ยไปเช็คในอินเทอร์เน็ตอะ บางทีมันไม่มีรูป เอารูป ก๊อปปี้รูปเขาอะนะคะ แล้วก็ เอาไปวางไว้ที่ Google ตรงที่ search อะนะ ตรงที่ search Google นะคะ มันจะมีตรงที่เป็นรูป มันสามารถ search ตรงเป็นรูปได้นะคะ เราก็ไป search ตรงนั้น แต่ถ้ามันไม่มีล่ะ ถ้ามันไม่มีเขา ถ้าไม่มี มีแค่ตรงนั้น เรา search หาอย่างอื่นด้วยได้นะคะ เช่น เบอร์โทรศัพท์ เขาบอกเขาอยู่ประเทศไหนคะ อยู่ฝรั่งเศส แต่เบอร์โทรศัพท์เป็นไนจีเรีย อะไรเงี้ย ไม่ได้นะ แล้วก็ ข้อความ อย่างสมมุติว่าข้อความที่เขาส่งมาให้เราอะ เป็นไหน เขาอยู่ประเทศอะไร ส่งมาข้อความมาจากมาเลเซียมาจากไทยอย่างเงี้ย แล้วมันไม่มีนะคะแบบว่า ให้คนไทยมา contact ให้เราอะไรประมาณเนี้ยให้พนักงานมา contact ให้เราไม่มีค่ะไม่มีนะคะในกรณีที่เขาโอนเงินมาให้เรา เขาก็จะมีเอกสารหลักฐาน ที่แบบ เป็นชื่อเป็นที่เป็น เลขบัญชีของเราที่มันมี อะไรอะ มี คิวSWIFT code เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ว่าโอนมามีแต่เลขบัญชีไทยมีแต่เลขบัญชีไทยล้วนๆ 5634987001มันไม่ได้มีแบบนั้นนะมันต้องมี SWIFT code ด้วย แล้วมันก็มี สาขามีอะไรมีรายละเอียดให้เราชัดเจน แล้วมีอัตราแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะคะมันก็จะมีเยอะแยะเอกสารนะคะอย่าเพิ่งไปไว้ใจ แล้วในกรณีที่เราจะเช็คว่า คนที่เราคุยอยู่มันคุยกันหลายคนไหม อันนี้นะไม่แน่ใจนะว่าเราจำเป็นต้องเช็คหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าเราคุยกัน แล้วเขาลงล็อกกับเราอะไรเงี้ย เขาลงล็อกกับเราไม่ใช่แบบพูดแค่หวานพูดแค่แบบ เอาอกเอาใจเราอย่างเงี้ย มันก็โอเคนะที่จะคุยต่อคุยกันไปเรื่อยๆยาวๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือ อย่าไปโชว์นะ อย่าไปโชว์นี่นะโชว์นมไปเลยนะคะ <laughs> โชว์นมโชว์แบบ โชว์ความเซ็กซี่ของเราเนี่ยนะคะเพราะว่ามันมีกรณี มันมีกรณีเกิดขึ้นมาแล้วก็คือ พอโชว์แล้วทีนี้แบบเฮ้ยทำไมมึงไม่เอาของกูวะอะไรประมาณเนี้ยถ้าไม่เอาของนะคืออันนี้สแกมแน่เลยก็คือถ้าไม่รับของนะถ้าไม่รับของไม่โอนเงินมานะฉันเสียเยอะมากเลยนะคืออาการโมโหแล้วว่าทำไมกูส่งของไปตั้งเยอะแยะเป็นกี่ล้านเป็นของอะไรมั่งอะไรก็ไม่รู้ของมันนะเป็นก้อนหิน <laughs> ในกรณีของน้ำนะที่น้ำเจอนะแบบว่า เจอสแกมนะคะก็คือคุยไปคุยไปแล้วมันบอกว่ามันจะส่งของมาให้น้ำแล้วทีนี้มันบอกว่า iPod iPad เงินอะไรพวกนี้นะแล้วทีนี้มันก็ส่งเอกสารมาใช่ไหม แล้วเอกสารน่ะ คือน้ำก็ตรวจเช็คว่ามันชื่อใครมันชื่ออะไรยังไงอะไรประมาณนี้นะคะก็ตรวจเช็คหมด ไปเอะใจตรงที่ว่า เอ๊ะ ทำไมน้ำหนักของที่มึงส่งมาเนี่ย28กิโลเลยเหรอ 28 กิโลนะคะ มันต้องกล่องใหญ่มากๆเลยนะ กล่องใหญ่อะ กล่องแบบใส่น้ำได้อะ <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะ ถ้าเป็นแบบ คือกล่องใหญ่พอสมควรนะ เอา แล้วส่ง iPod iPad อะไรมันจะ 28 โล รองเท้าบูทมือส่งมาทำไมอะไรประมาณนี้ นะคะ ในกรณีนี้นะก็ โอ้ย นะ มีมากมายหลายแบบมากนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเตรียมตัวเอาไว้ เตรียมใจเอาไว้นะคะ แล้วแบบ น้ำก็อยากแนะนำเพื่อนๆว่า มันจะมีเว็บไซต์ที่ไม่ใช่ของไทยนะคะ คือเว็บไซต์ของไทยเนี่ย เว็บไซต์ที่หาผู้ชาย หาผู้บ่าวเนี่ยนะคะ ในไทย ไทยเดทติ้ง บาดู อะไรก็แล้วแต่นะคะ ไทยเฟรนลี่ อะไรพวกนี้นะคะ คือพวกนี้มันจะเป็น ช่องว่างของสแกม ที่เขาเจาะจงเลย ที่เขาจะมาหากิน คนพวกนี้นะคะ เขาหากินทางนี้ ทางการหลอกลวงนะคะ บาง พวกนี้นะคะ มันจะมีสแกมเยอะมาก น้ำพยายามอยากให้ดูเว็บไซต์ที่มันเป็นเว็บไซต์ของต่างประเทศโดยตรง อย่างเยอรมันก็จะมี พาร์ทชิป อะไร พาร์ทชิป เอเทนส์ อะไร อิลิท อะไรของเขานี่แหละ ใครอยากรู้นะ เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง แล้วน้ำจะบอกให้ว่าถ้าเกิดอยากได้แฟนเยอรมันน่ะ คือน้ำจะถนัดเยอรมันไง น้ำไม่ได้ถนัดประเทศอื่น <laughs> น้ำก็ไม่รู้นะว่าประเทศอื่นมาเป็นอะไร แต่ว่าเราสามารถ search ใน Google ได้ นะว่าเรา search เป็นภาษาอังกฤษ ภาษา สวีเดน อะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดเราอยากไปสวีเดน หรือเดนมาร์ก อะไรนอร์เวย์ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือให้เราอะ เขียนว่าเว็บไซต์ dating หรือว่า หาแฟน อะไรประมาณนี้ single single คนโสด อะไรประมาณนี้ แล้วให้แปลเป็นภาษาเยอรมันนอร์เวย์ เดนมาร์ก อะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เราแปลไปตรงนั้น แล้วทีนี้มันก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาให้เรา แต่ น้ำจะบอกข้อเสียมัน ถ้าเราไม่มีความรู้ในเรื่อง ภาษาของประเทศนั้นๆน่ะ มันจะมีความยาก แต่ว่าน้ำจะบอกอยู่อย่างนึง คือ คนสวีเดน เดนมาร์ก นอร์เวย์ เขาจะพูดภาษาอังกฤษ ได้ดีกว่าคนเยอรมัน คนเยอรมันเป็นคนที่รัก ในเอกลักษณ์ของตัวเอง จะชอบใช้ภาษาเยอรมันมากกว่าภาษากลางนะ ต้องเข้าใจเขา แต่คนเยอรมันก็ดี น้ำคิดว่าเยอรมันน่ะเป็นประเทศที่โอเคนะ <laughs> โอเค มีมาตรฐานที่ดี มีภาษี มีการ support ที่ดี มี politics มีการเมืองที่ดีนะคะ ประเทศอื่นก็ น่าจะดีเหมือนกัน อย่างน้ำอยู่เดนมาร์กก็ดีค่ะ ตอนที่น้ำอยู่เดนมาร์ก ตอนที่น้ำไปนอร์เวย์ ไปสวีเดนน่ะ ก็ดีนะคะ ดีแต่ว่ามันแค่เป็นช่วงผิวเผิน แต่น้ำมาอยู่เยอรมันน่ะ มันจะเป็นช่วงที่แบบมาอยู่เต็มตัว แล้วก็ยอมรับกับสภาพแล้วไง คือตัวเองอ่ะ อยู่กับป่า อยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ย ที่นี่เป็นประเทศที่แบบพัฒนาแล้ว ต้นไม้ต้น อากาศอะไรเงี้ย เขานึกถึงไปหมดเลยนะ เป็นอากาศที่แบบไม่ดี เป็นอากาศที่ เป็นพิษอะไรเงี้ย เขาพยายามแก้ไข มีต้นไม้เยอะ ขนาดมีต้นไม้เยอะนะคะ ยังเกิดอุทกภัยนะคะ ซึ่งเราก็ ไม่สามารถห้ามได้ ไม่สามารถ มีข้อเตือนจากธรรมชาติได้ เพราะตัวเราเองเราก็ทำร้ายธรรมชาติเหมือนกันนะคะ น้ำก็อยากให้เพื่อนๆเลือกดูเอาละกันว่าเราจะหาเว็บไซต์จากยังไงอะไรเงี้ยนะคะ คือไม่อยากให้ไปโฟกัสที่ไทยมากเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดไปโฟกัสที่เว็บไซต์ไทยอ่ะ มันเป็นเหมือนจุดเด่นที่สแกมเมอร์เนี่ยเขาจะหลอกลวงเราได้ เพราะเขาเชื่อว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษ ฟังภาษาอังกฤษ อ่านภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เป็นจุดด้อย คือ มันทำให้เขาหากินจากตรงนี้ มันมีหลายคนนะคะ เสียเงินหมื่นเงินแสนไปแล้ว ซึ่งน้ำก็แบบ เสียใจกับเขานะ ที่เขาแบบมาเจอน้ำช้าจนเกินไป ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากที่ฟังจนจบ คือน้ำอาจจะเล่าอะไรที่แบบ ไม่ได้เป็นขั้นเป็นตอนอะไรมากมาย แต่เล่าจากประสบการณ์ที่ มันเกิดจากใจจริงที่เราเจอประสบการณ์มา เราก็อยากแนะนำว่า ควรจะทำยังไง แก้ไขปัญหายังไง คนพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความ เราไม่จำเป็นต้องไปสุงสิงด้วย บางคนถามนะว่าทำไมไม่ไปแจ้งความจะปล่อยให้มันลอยนวลหรอ น้ำทำไม่ได้หรอกค่ะ น้ำไม่ได้เสียเวลาไปอยู่กับคนพวกนี้เพื่อที่จะไปแจ้งความเพื่อที่จะเอาผิดกับมัน ไม่ได้เจ็บใจเพื่อตรงนี้ สิ่งที่น้ำทำได้ก็คือมาแชร์ให้ทุกคนฟัง เพราะน้ำเคยโดนหลอกมาแล้ว การที่เคยโดนหลอกมาทำยังไงเพื่อให้ตรงนี้มันเป็น สิ่งที่เรียนรู้แล้วก็ทำให้คนอื่นตาสว่างได้ ก็คือมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นยังไงแล้วนะคะ มันเป็นยังไงมันถึงตรงไหนแล้วสำหรับวันนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ เอ้ย นานแล้วเนาะที่ไม่ได้มาเจอกัน น้ำก็แบบ พยายามลดหุ่นอยู่ น้องแบบคือท้องคลอดน้องออกมาแล้วแบบตัวใหญ่ไม่อยากออกกล้องเลย <laughs> พอทีนี้มาออกกล้องแล้ว เออ โอเค โอเค ดีขึ้นหน่อยนะคะ พยายามลดแป้งลดน้ำตาลเอา วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ